สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่กิตที่ช่อง C ทู Kun ครับ คลิปนี้พี่กิตก็จะมารีวิวรถเหล็กมาจเลตนะ คันนี้เป็นรถกระบะโตโยต้าไฮลักซ์รีโวโอ้โหลายใหม่จากมาจเลตตัวนี้เป็น racing car ครับ ใครไปเจออยู่เซเว่นเดี๋ยวนี้ racing car เขาก็ขาย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะ จะมีรถอยู่ในแพ็คมาให้ หนึ่ง คัน แล้วก็จะมีตัวการ์ดมาให้นะครับ นี่จัดจำหน่ายในประเทศไทยก็เป็นบริษัทซิมบ้าทอยประเทศไทยแน่ จำทีเดียวโอเค เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในของคันนี้กันครับทุกคนครับ มาแกะดูเลยครับทุกคนพี่กิตเอาคัตเตอร์กรีดข้างล่างแล้วพี่กิตก็สะสมมาหลายลายเหมือนกันนะสำหรับโตโยต้าไฮลักซ์รีโวเอามาดูคันนี้นะนี่โอ้โหนะนี่มาดูใต้ท้องรถทุกคน นี่ใต้ท้องรถมีบอกครับโตโยต้าไฮลักซ์รีโวมาจเลต made in Thailand โรงงานมาจเลตอยู่ในประเทศไทยครับอัตราส่วนหนึ่งต่อห้าสิบแปดครับตัวนี้มาดูตัวรถครับสีขาวสีขาวข้างในเป็นสีแดงแล้วทุกคนนี่ดูข้างหน้าซะก่อนโลโก้ของโตโยต้าชัดเจนมากนะนี่กระจังหน้าแม่โคตรแจ่มเลยนะไฟหน้าเป็นแบบพลาสติกนี่มีช่องไฟตัดหมอกให้ด้วยเนี่ยกระจังหน้ายังแจ่มเลยนะดูด้านข้างอู้เดี๋ยวนี้เขาใส่ล้อลายสวยมาให้นะนี่นะขอบสีแดงโคตรเท่เลยเป็นลายห้าก้านนี่นะอืมมีลวดลายข้างๆนะสี่คูณสี่แม่ลายเสี่ยวทีเดียวสีแดงตัดกับสีดำนะเป็นกระบะสี่ประตูนะโตโยต้าไฮลักซ์รีโวของทางมาเจเลตเขานี่ด้านหลังเป็นบริเวณที่กระบะท้ายนะนี่ฝาถังน้ำมันนะตรงข้างหลังนี่เขามีตัวสำหรับพ่วงลากได้ด้วยทุกคนนี่นะนี่ภายในเนี่ยเห็นมีภายในด้วยนะนี่มีที่นั่งภายในให้ด้วยสีแดงด้วยทุกคนนะโคตรเท่เลยพวงมาลัยซ้ายนะนี่พวงมาลัยซ้ายมีกระจกมองข้างให้ด้วยนะโคตรแจ่มเลยโคตรแจ่มนี่ดูด้านหลัง มีไฟท้ายมาให้นี่โตโยต้าไฮลักซ์รีโวนะฝาท้ายรายละเอียดดีใช้ได้นะโอ้โหใครยังไม่มีลายเนี้ยไปจัดได้อยู่เซเว่นครับทุกคนเดี๋ยวนี้ก็ราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทแต่คุณภาพงานก็ใช้ได้นะโอ้โหเหมือนจริงเดี๋ยวทุกคนนะอ่ะเดี๋ยวลองวิ่งดูหน่อยเป็นไงโอ้ยอย่าไปชนกับอีซูซุรถเคอรี่เขาล่ะโอ้โห แจ่มใช้ได้เลยทีเดียวครับทุกคนครับโตโยต้าไฮลักซ์รีโวพิกิตก็เก็บมาหลายลายเหมือนกันเดี๋ยวไปลื้อมาให้ดูคร่าวๆแล้วมีสีไหนบ้างอ่ะนี่นี่นี่เป็นรีโวสีส้มแล้วทุกคนโอ้โห นี่รีโวออกสีฟ้าๆน้ำเงินก็มีนะนี่แล้วก็จะเป็นนี่ลายตำรวจนะนี่กองปราบลายตำรวจกองปราบก็มีรีโวนี้นะแล้วก็จะมีนี่ลายสีดำดำโอ้โหดำนี่โคตรเท่ทุกคนนะดำแบบนี้โคตรเท่โอ้โหตำรวจนี่นะนี่ลายตำรวจนี่ก็เท่นี่ <laughs> ออกสีเลือดหมูนะแม่โคตรเท่แล้วมีลายหวานแหววด้วยรีโวแม่อโลฮาสีชมพูนะทุกคนนะนี่แบบดำล้วนก็มีรีโวดำล้วนมาโคตรเท่เลยนะมีอีกไหมนี่โอ้โหลายตำรวจท่องเที่ยวนี่ก็แจ่มไม่เบาทุกคนสีบรอนซ์นะมีนี่ไซเรนสีแดงอยู่ข้างบนมีอีกไหมอ่า นี่นี่สีขาวสีขาวมุกมุกก็มีนะนี่โอ้โหโคตรเท่โคตรเท่นะสีขาวมุกมุกยังมีเลยมีอีกไหมอ่าตัวนี้เป็นออกเขาเรียกว่าสีเอ่อสีเงินนะสีบรอนซ์นะทุกคนนะนี่สีบรอนซ์เงินว่าไงเดี๋ยวบ้านเราชอบเรียกบรอนซ์เงินนะนี่บรอนซ์เงินนะมีอีกไหมแล้วก็จะมีลายนี้ทุกคนโอ้ลายที่เป็นเบอร์ยี่สิบเนี่ยอ่ะนี่วางไว้นี่ลายเบอร์ยี่สิบหมดหรือยังนะนี่ลายสีเขียวก็มีนะนี่เป็นสีเขียวนะทุกคนเอาวางไว้นี่ก่อนแล้วกันหมดหรือยังนะอ๋อเป็นตำรวจอีกลายหนึ่งนี่ตำรวจอีกลายตำรวจท่องเที่ยวสีขาวนะโอ้โหนะ คลิปนี้พี่กิตก็เอารีโวโตโยต้าไฮลักซ์รีโว่ลายใหม่มาให้ชมกันพร้อมกับเอาที่พี่กิตเก็บไว้มาให้ชมกันนะใครชอบโตโยต้าไฮลักซ์รีโว่ก็ไปหาเก็บกันได้งานมาเจริญครับทุกคนครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจพี่กิตและช่อง C2Kun ด้วยครับคลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนครับทุกคนครับ สวัสดีครับ